ต้อนรับเอิร์นพีระพงษ์เรืองนินทร์
เป็นไงบ้างย้ายมาเมืองทองแบบเนี่ยเข้าไปซ้อมนะครับ
ก็ได้เริ่มเข้าไปซ้อมแล้วครับ
ตลาดนั้นมันลิเดินเนี่ย อันนี้อยากรู้จริงๆแบบเวลาเราเป็นโกใช่ป่ะเราต้องไปโกสองฝั่งนะบางทีเราไปอยู่ฝั่งของคู่ต่อสู้เงี้ย
มันจะมี
ยังจะมีพวกหลังโก
ครึ่งที่มันต้องไปอยู่หลังเราแบบได้ยินอะไรบ้างไหม
โอ้โหก็แบบช่วงแรกๆก็ได้ยินครับแต่ถ้ามีสมาธิกันในเกมแบบเยอะๆครับมันจะไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ผมเคยเป็นกองเชียร์หลังโกนะ
เหรอ
โอ้เชียร์ด่าโคตรมัน
ผมว่าต้องมีพี่แน่ๆเลยที่ด่า
ใช่ ใช่ใช่
อย่ายิ้มเยอะผมจ้องฟันอยู่
เยอะเยอะ มีอีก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 นี่
อย่ายิ้มเยอะนะครับผมจ้องฟันอยู่
สรุปฤดูกาลหน้ายังไม่ได้ลงเลย
เล่นมุกกับโค้ช
ไปเล่นมุกแล้ว
เล่นมุกกับแฟนบอล
ถามมาริโอเยลโล่บางทีสาวๆก็อยากรู้เรื่อง top secret เลยเรื่องนี้
Okay.
คือต้องบอกว่าทุกๆ1 เดือนเนี่ยมันต้องโกนขนเหรอ
ผลไหน
ใช่พวกฝรั่งหลายคนเขาก็ชอบโกนเหมือนกันพอโกนพออะไรแบบขาวๆขึ้นนะครับเหมือนกับมันขาว
ก็ ไม่ใช้ครีมอ่ะ
ผมชอบเล่นบอลอยู่นะตอนเลิกเรียนก็เตะบอลแล้วเหมือนเขาเดินมาพอดีครับเขาเดินไปเจอหน้าปุ๊บเพื่อนก็แซวปุ๊บคิดอะไรไม่ออกสับเลยครับ
วิ่งหนีเหรอ
วิ่งหนีเลย ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูตอนแรกผมก็คิดในใจแบบเอ้ยพวกพี่เขามาตามเมื่อวะ สะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบพยายามจะนอนแล้วเหมือนแบบมีกึ่งสุดท้ายอ่ะเหมือนแบบกลางจะหลับ